ในงานเลี้ยงรุ่น กลุ่มเพื่อนเก่าสมัยมัธยม รวมตัวถ่ายภาพหมู่หน้าห้องเรียนเก่า ทุกคนหัวเราะยิ้มแย้มตามประสา หลังงานเลิก หนึ่งในเพื่อนเปิดดูภาพในมือถือ แล้วต้องขมวดคิ้ว “เรามีกันแค่ 12 คนใช่มั้ย แล้วคนที่ 13 ยืนหลังสุดคือใคร?” พอซูมดูหน้าชัดๆ คนนั้นหน้าเลือนๆ ซีดขาว ดวงตาดำสนิท ไม่มีใครในกลุ่มจำได้ว่าเขาคือใคร พวกเขาค้นภาพรุ่นเก่าๆ สมัยเรียน แล้วก็ต้องขนลุก เพราะคนนั้นปรากฏอยู่ในรูปถ่ายหมู่ทุกปี ทั้งที่ไม่มีใครเคยสังเกต เพื่อนคนหนึ่งลองเปิดกล้องมือถือขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ช็อก เพราะในภาพ คนนั้นกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอ